อันนี้ก็ป่าบ้านสวนยางค่ะ อันนี้ เบิ่งนกอันฮ้องเพลงให้ฟังค่ะ บ่ยางก็หล่น หล่นอันหมดแล้วค่ะเนาะ ทางฝั่งนี้ อีกฝั่งนึงยังอยู่ บัดนี้ก็ออกอันต้นอันอ่อนแล้วค่ะนี่ บางต้นก็เริ่มออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ผลิใบใหม่ว่างั้นเถอะปะ ช่วงนี้ก็บ่ได้กรีดยางหรอกค่ะ เพิ่นต้องเฮืออันใบเพิ่นขึ้น อ้ายเพิ่นก็เอ็ดดอกค่ะ ได้เล็กๆน้อยๆ อันเป็นค่าครองชีพ ก็คืออันการทำงานนำสวนเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาก็แล้วแต่เพิ่น ก็ได้หลายแด่ ได้น้อยแด่ แต่ละปีก็บ่ว่ากันค่ะ สวนมันใหญ่เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ได้ อันนี้เสี้ยวหนึ่งเด้อค่ะ ที่เอื้อยถ่ายให้เบิ่ง อีกฝั่งหนึ่งหั้นก็เป็นอีกอันหลายไร่ กอยางขึ้นพู้นค่ะ เหลียวไปไกลๆก็ ความสุขของคนชอบอยู่บ้านสวนเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาเพิ่นมักค่ะ ชอบ <coughs> อันนี้ถัดไปข้างหลังนี่ก็เป็นป่าดงดิบใหญ่เด้อค่ะ หลายไร่เลยล่ะค่ะ มีอยู่สองเจ้า เพิ่นก็เจ้าของที่เพิ่นบ่ได้มายาวนานแล้วค่ะ ปู่ย่าตายายเพิ่นเสียแล้วก็ คือว่าเนาะค่ะเนาะ คนสมัยใหม่เพิ่นก็ไปมีหน้าที่การงานใหญ่โตอยู่นำตัวเมือง เพิ่นก็บ่ได้มาสนใจว่างั้นเถอะปะ อันนี้ป่านี่บ่ได้มีผู้เอ็ดเติบเป็น 40-50 ปีแล้วค่ะ ที่เอื้อยถ่ายให้เบิ่งทางหลังนี่ ที่เห็นไกลๆนี่ มีแต่อ้ายเอื้อยตุ๊กตาเล่าให้ฟังว่านำป่านี่มันเป็นยังอันธรรมชาติยังดำรงไว้อยู่เด้อค่ะ เต็ม เพิ่นบอกเพราะพันธุ์ป่าบ่ได้เคยม้างเนาะค่ะเนาะ มายาวนาน แต่ป่าสวนบ้านยางอันนี้มัน เธอเอื้อยเอ็ดสวนอันยูคาลิปตัสก่อน แล้วจั่งมาเอ็ดสวนยางซี้ค่ะ แต่ว่าพอดีเพื่อนบ้านเพิ่นเอามาปลูกอันต้นไม้สักซื่อ แถวนี้ก็มีหลายเด้อค่ะ ต้นไม้สัก ข้างๆนี่ก็มี แล้วก็ไปหลังจากป่าดงดิบไปนี่ก็เป็นต้นไม้สักอีกหลายไร่เลย หั่น งัวเพิ่นเข้ามาอีกแล้วบัดนี้ เอ้า ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มันก็อยู่คนละส่วนดอกค่ะ อันนี้ก็วิถีบ้านสวนธรรมชาติบ้านนาเฮาเนาะค่ะเนาะ คำผู้ชอบหลงใหลอยู่บ้านสวนก็มีความสุขค่ะ ตามอัตภาพอยู่กับธรรมชาติ มันก็คือบรรยากาศที่ว่าสดชื่นค่ะ ทำให้จิตใจของคนถ้าบ่สงบก็สงบ เอื้อยตุ๊กตาว่า เพราะธรรมชาติดูแลเนาะค่ะเนาะ ดูแลร่างกาย ดูแลจิตใจเฮาว่างั้นเถอะปะ ก็เป็นอันการบำบัดอีกวิธีหนึ่งได้ค่ะ ถ้าว่าคนผู้เลยเป็นโรคเครียดโรคแต่ก็ได้ค่ะ ถ้าชอบแบบธรรมชาตินะคะเด้อ อันนี้ เบิ่งฟังเสียงลมมัน ลมพัดเบอยางหล่นอันเนาะค่ะเนาะ ที่เหลือก็แดดอุ่นๆ ซะมีแฮงๆ นกก็ขันเนอ ร้องเพลงให้ฟังนำ เสียงลม อันนี้ก็วิถีบ้านสวนนะจ๊ะเด้อ ม่วนๆ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่มาอันเข้าทักทายอันชมคลิปบ้านสวนกับเอยเนาะค่ะเนาะ บ้านสวนยางจ้ะ เฮ้อทุกบ้านมีแต่ความสุข ความโชคดีกับมื้อใหม่วันใหม่นะคะเนาะ สดชื่นสดใสกันทุกครัวเรือนเลยจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ